ตอนนี้ทางช่อง Tee Funny ได้มีระบบสมาชิกกันแล้ว ผมอยากจะชวนทุกคนโดยเฉพาะคุณคนดูช่องของเรานั้นมีสมาชิกอยู่ 3 ระดับตามภาพนี้เลย แต่ผมจะขอแนะนำ100 บาทนะ เพราะมันคุ้มสุดแล้ว ทุกคนจะได้ปกสมาชิกไปแน่นอน ไม่ว่าจะสมัครระดับไหนก็ตาม แถมทางช่องเรามีสติกเกอร์ให้คุณได้ใช้ถึง 2 อันด้วย พอดีตอนนี้มีแค่เนี้ยนะ โอเค ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะ พอดีไม่ว่างอะ่ะ ดูคลิปให้สนุกแล้วกัน บ๊ายบาย โอ้ย สว่างสว่างสว่าง เย้ยินดีต้อนรับนะครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ map Grow a Garden กันอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ก็ EP ที่เท่าไหร่วะ EP ที่ 8 น่าจะ 8 แล้วนะ <laughs> ผมว่าจำ EP ไม่ได้ละ เพิ่งอัดไปเมื่อวานนี่ เอาล่ะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมว่าเกม Grow a Garden ได้มีการอัปเดตผึ้งเข้ามานะครับผมเป็นอีเวนต์ผึ้งนะสำหรับคนที่เคยเล่นแล้วก็น่าจะรู้เนาะว่าทุกๆ 1 ชั่วโมงอ่ะผึ้งจะปล่อยลูกน้องมันมา แล้วก็จะให้เปลี่ยนผลไม้ของคุณนะครับผมให้กลายเป็นแบบมีน้ำผึ้งอ่ะแล้วก็เอาผลที่ติดสถานะน้ำผึ้งนะครับผมมาใส่กับเครื่องนี้นะครับผมให้ครบ 10 กิโลนะถึงจะได้น้ำผึ้งมาทั้งหมด 10 อันนะครับผมแล้วก็ให้มาคุยกับ Queen Bee นะครับผมเพื่อที่จะเอาไป trade honey แลกน้ำผึ้งนะครับผมนี่ตามภาพนี้เลยนะฮะก็อีก 52 วิมันก็จะรีละผมมาอัดช่วงนี้เพราะว่ามันตรงกับอันอีเวนต์พอดีไงก็เดี๋ยวเราจะรอทั้งหมดอีก 30 วิอ๋อส่วนเครื่องประดับผมเนี่ยก็ไปแลกมาละก็ได้กรอบน้ำผึ้งนะครับผมตะเกียงอันนี้โคมไฟน้ำผึ้งหรือเปล่าแล้วนี้ผมได้ชิงช้ามาฮะอันนี้ไข่ bug egg ผมได้มานะครับนี่ความจริงมันมีของตกแต่งของผึ้งเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ผมยังไม่ได้วางเพราะว่าผมรอทำ EP นี้นี่แหละมางั้นเรามาวางกันเลยนี่อันนี้รังน้ำผึ้งที่ผมซื้อมานะครับผมวางเลยใช้เวลา 10 นาทีนะครับผมรอไปก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันรีแล้ว Queen Bee เขาจะแจกegg ไหมนะเพราะว่าผมต้องการมากฮะ นี่เห็นไหมน้องมันจะปล่อยผึ้งไปนะครับผมทีละตัวทีละตัวนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนเลยเฮ้ย โหรอบนี้ได้แค่นี้โง่ผมรู้สึกว่า Honey Shop มันให้แบบไม่ดีเกินนะครับคือไอ้สองอันเนี้ยผมยังไม่เห็นเลยนะ ใช่ไหมคือผมเห็นตั้งแต่ตอนมาอัปเดตอะก็คือผลนี้ใช่ปะแล้วผลนี้ยังไม่เคยเห็นหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยเห็น2ผลนี้เลยตั้งแต่ผมรอเล่นมาทั้งวันละอันนี้ก็ไม่เคยเห็น Honey Sprinkler Bee Egg ไงผมได้มาอันนึง ได้ยากมากแล้วข้างใน Bee Egg ก็จะมีผึ้งทั้งหมด5ตัวนะผมซึ่งไอ้เช่นนี้ผมไม่รู้นะเป็นผึ้งไหมนะแต่เนี่ยใครๆก็อยากได้ Queen Bee นะผมอันนี้ก็เป็นพวกของประดับที่ผมวางนะครับเป็นกล่องข้างในถามอันไหนสวยสุดน่าจะอันนี้มั้งอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมอันนี้เป็นรังผึ้งนะเดี๋ยวก็ตามนี้นะครับผมอัปเดตใหม่ก็เหมือนเป็นอัปเดตที่ผมน่าจะพูดได้เต็มปากเลยว่าอัปเดตที่กูต้องเล่นเรื่อยๆอ่ะแทบจะเล่นเรื่อยๆอ่ะฮะออนไลน์แบบเกือบจะ24 ชั่วโมงเพราะว่าผลพวกเนี้ยมันเก็บ1ผลใช่ไหมถ้าสมมติว่าผลของผมมันถึง10 กิโลอ่ะมันได้กี่กิโลอันนี้ 8.3 กิโลเนาะคือถ้าเกิดว่าผลของผมอ่ะมันถึง10 กิโลทุกอันนะแล้วผมมี30 ผลอ่ะแล้ว1ผลนะครับผมใช้เวลาในการสกัดน้ำผึ้งก็ประมาณ3 นาทีใช่ไหมก็เอา 3คูณ20ก็เป็น60นาทีแล้วอ่ะก็คือสกัดทีผมก็เหมือนแบบโอ้โหถึงอีเวนต์พอดีอะกว่าจะสกัดหมดแล้วก็แบบแล้วมันก็จะมาเรื่อยๆอ่ะแล้วกูก็สกัดกันไม่หยุดเลยอ่ะซึ่งผมก็ไม่รู้นะผมว่าผมจะติดการสกัดน้ำผึ้งทำเหี้ยอะไรทำไมผมไม่พักผ่อนแต่ก็ช่างมันเถอะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าร้านค้ามันไม่ค่อยดีอ่ะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ไม่รู้ว่ามันจะปรับไอ้เรื่อง rate ของไหมนะแต่ก็อยากให้ปรับมากเลยนะครับผมเนี่ยผึ้งก็ให้ผมมาตอนนี้ฟาร์มผมก็ค่อนข้างที่จะลุงลังนะครับผมเห็นไหมเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ติดสถานะอะไรอ่ะทุกคนลูกมันใหญ่มากเลย เฮ้ยไหนผมได้อะไรมาโอ้โห ไอ้เชี่ยโคตรใหญ่อะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิด seed pack ละกันนะครับผมไม่งั้น EP นี้มันจะไม่มีอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะซึ่งผมอะซื้อมาละไม่เยอะหรอกความจริงก็อยากจะเก็บไว้แหละแต่เดี๋ยวทำคลิปนี้แล้วหลังจากนั้นผมจะเก็บยาวไว้ถึงอัปเดตหน้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดทีเดียวกันนะครับผมไหนวะอันนี้เหรอนี่ไอ้เหี้ยแม่งตาลายตอนนี้ผมมีอยู่12อันนะครับผมแล้วผมจะกดทั้งหมดใน EP นี้แล้วมาดูกันว่าผมจะได้ผลที่แม่งได้ดอกที่มันดีไหมนะแต่ก็อยากจะให้มันดีอยู่หรอกงั้นก็เดี๋ยวไปเปิดกับน้องควีนบีกันดีกว่านะครับผม เปิดเลยปุ๊บ โอ้ได้ Pink Lily มามันระดับอะไรอ่ะนี่ผมขอเช็คแบบ 10% นะครับผมสูงสุดก็คือ 0.5% Sunflower และ Purple Dahlia อ่านยังไงไม่รู้แต่ 4.5% ผมอยากได้ Sunflower ไม่รู้ EP นี้จะมาไหมแต่ก็อยากจะให้มันมาเนี่ยไป ขอ Sunflower แบบดีๆได้ไหมอ่ะทำไมต้องเอาโรสมาให้กูระดับโคตรกระจอกอ่ะ โอ้โห โคตรเกลือ ไอ้เหี้ยจะได้ Purple อยู่แล้วอ่ะไป โอ้ได้โรสจะมีดวงกับเขาไหมนะครับทุกคน 0.5% เนี่ย 0.5% โอ้ Pink Lily ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ อยากได้ระดับ DY อะครับทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมนะครับผมก่อนที่จะเปิด Seed Pack ผมว่าผมมีสิ่งที่อยากจะบอกก็คือไอ้ Flower Seed Pack อะความจริงมันจะมีอีกระดับหนึ่งนะครับผมเป็นระดับที่ Rainbow แล้วแหละ กูได้แหละก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ตามนี้นะครับผมก็ไอสิ่งเนี้ยผมไม่รู้นะครับผมว่าทำไมของคนอื่นมีแต่ของพวกผมไม่มีนะมันอยู่ที่เวอร์ชันเหรอหรือว่ายังไงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมหรืออยู่ที่เซิร์ฟ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็คิดว่ามันอาจจะ bug ผมก็เลยแนะนำว่าช่วงนี้ทุกคนอย่ามาเปิดดีกว่านะครับผมอะไรมึง อะไร ไปเปิด seed pack น้องขอดวงหน่อยส่งดวงมาให้กู โคุยอันนี้เหลืออะไรเหลือ2อันนี้เชี่ยพวกเขาดีวาย no ไม่มีเลยอ่ะ 0.5 นะ 0.5 เลยนะครับ โอ้โหผมได้อีกต้นเคียนี่มา4ต้นแล้วมั้งทุกคนไหนดูดิผมอยากรู้ว่าต้นไอ้ pink lily pink lily มันต้นยังไงฮะเดี๋ยวเขาวาง1 2 3 4แล้วผมก็จะเอา basic sprinkler ให้น้องไปนะครับเดี๋ยวปล่อยมันโตตามธรรมชาตินะกูไม่อยากไปเร่งมันเฮ้ยเดี๋ยวมันให้ต้นเล็กผมหรือเปล่าวะกูมันให้ต้นเล็กกูแน่เลย <laughs> เอ้ยอันนี้อีกเหลืออีก18นี่นะ ไปน้องเพิ่งมารอบสุดท้ายก่อนจะไม่ออกมาแล้วโหแล้วมันเอาให้ผลเลยเนี่ยเอ้ยเก็บได้ก็ยังดีฮะ3 2อัน2หายไปไหนโอเคครับก็เนี่ยกล่องมันเสร็จละอันผมเปิดไม่รอแม่งเลยแล้วกันนะอู้ผมได้อะไรมา What the fuck อุ้ยถังเก็บน้ำผึ้ง อุ้ยผมได้รังผึ้งมา ว้าวเฮ้ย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 ผมได้อะไรมาถังใส่น้ำผึ้งเหรอ ใช่ไหมได้ถังใส่น้ำผึ้งมาไม่รู้ไว้ไหนผมเอาไปไว้ข้างโบสถ์แล้วกันนะแล้วก็รังผึ้งมารังผึ้งเนี่ยผมว่ามันสวยนะมันมีเอฟเฟกต์เหมือนแบบผึ้งมาตอมตลอดเวลาเลยแต่ไม่แน่เดี๋ยวผมจะเอามาตกแต่งอาจจะยัดของใส่เข้าไปข้างในได้หรือไม่ก็ไม่รู้แล้วก็อีกอันนึงที่ผมได้มาคือโหลแก้ว ใส่น้ำผึ้งเหมือนกันอันนั้นรังไงอันนี้โหลแก้วเอาถวายกับศาลพระภูมินกแก้วเลยเอ้ยส่วนในร้านค้าที่มีที่ซื้อจะมีโคมไฟกับเก้าอี้น้ำผึ้งแล้วก็ที่ครอบวงน้ำผึ้งอีกอันหนึ่งขายอยู่3อย่างเอ้ยขายอยู่4อย่างมันจะขายอีกอันนึงนะครับผมเป็นไอ้มันเรียกว่าอะไรอะ honeycomb นะครับผมอันนี้เอาไว้ซื้อประดับได้เนี่ยเดี๋ยวจะประดับให้ดูเลยละกันนะครับเอ้าผมนึกว่ามันเป็นต้นซากุระเว้ยเฮ้ย มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะไม่มันไม่เชิงว่าเรียกซากุระครับเขาเรียกว่าอะไรอะทรงมันแตกกิ่งอะ ผมอยากให้มันทรงมันแตกกิ่งเว้ยไม่ใช่แม่งออกมาต้นเดียวอะ แล้วผมได้ต้นอะไรเพิ่มไหมอะเว้ยแต่ดอกก็สวยอยู่นะ เนี่ยดอกไลแอกอะไหนวะผมได้อยู่นะไลแอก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 นี่ผลนี้2อัน แล้วก็เอา water มาใส่เลยเนี่ยโอ้ยเฮ้ยต้นนี้ประดับสวยนะผมว่าปลูกไปเลย โตยังโตแล้วนี่หว่างั้นเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยให้มันโตไปก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนขอย้ายมันก่อนไหนๆก็มาทำคลิปแล้วขออนุญาตพาเปลี่ยนแปลงศาลเจ้าให้มันดูดีขึ้นนะฮะย้ายไปด้านซ้ายก่อนไหนก็ด้วยมันต้องมายืนนิ่งเลย เดี๋ยวเรามาทำความ balance ใหม่นะครับผมอันดับแรกนำโต๊ะเล็กออกมา1อันประมาณนี้ไหม ใช่ไหม โอ้น้องกบมึงลากกูเลยเหรอประมาณนี้นะครับแล้วก็วางรังผึ้งไปปึ๊บวางรังผึ้งไป ฉีตรงไหมอะตรงอยู่ตรงอยู่แล้วก็นำ NPC แล้ว NPC ตัวหนึ่งมันจะหันหน้ายังไงอ๋อมันจะหันหน้าเข้าหาเราเหรอ นี่มันจะเป็นหัวคนอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็เอาอันนี้มาใส่ก่อนผมพยายามอยู่ทุกคน ได้ปะวะอันนี้1บล็อกไม่ได้นี่งั้นผมเก็บไอหุ่นไลกาก่อนได้ไหม โอเคงั้นแล้วก็พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแม่งกูนั่งปรับตั้งนานให้เราเอาอันนี้มาใส่ก่อนนะให้มัน balance ก่อนโอเคก็พอได้ครับแล้วก็นำหุ่นไลกาตัวหนึ่งของเรา มาไว้ข้างในเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ทำการจุดไฟเผาแม่งเลย นี่ อ๋อ สุดยอดสุดโหดสุดคูลโคตรอันตรายอ่ะเฮ้ยเราซื้อแผ่นหินมาเยอะนี่ใช่ไหมนี่เราใช้เป็นประโยชน์เอาแผ่นหินมาวางไว้ วันนี้ไอ้พวกนี้น้องทั้งหลายขออนุญาตไล่เก็บก่อน ขออนุญาตเคลียร์ทางนะครับทุกคน กรุณาออกห่างจากพื้นที่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเคลียร์แป๊บเคลียร์แป๊บ โทรอยู่ไหน เย้ โซนนี้จะเป็นโซนที่ผมคิดว่าน่าจะดีสุดละนี่ถอยหลังมาหน่อย ได้ไหม โอเคขอบคุณครับแล้วก็ตกแต่งใหม่อีกรอบหนึ่งผมจะเอาเป็นเศษหินเหมือนเดิมมาวางสลับฟันปลาครับวางสลับฟันปลาเข้าตรงนี้แล้วก็เอาเศษหินอันหนึ่งมาไว้ตรงนี้หนึ่งอันไปฝั่งไหนฝั่งนู้นหน่อยโอเค เอาบล็อกหินเล็กด้วยบล็อกหินเล็กมีเล็กอันหนึ่งบล็อกหินเล็กอยู่ไหนวะ เอาบล็อกหินเล็กหายเหรอเอาอยู่นี่ชี้นี่ทุกคนเราจะทำให้มันเหมือนทางเดินใช่ไหม แล้วเราก็เอานี่มาไหมเก็บมาเลยเอาไอ เนี่ยกรอบประตูนี้เอามาวางไว้ชิบโอ้ฟาร์มมันไม่ค่อย balance เท่าไหร่อ่ะ พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ อันนี้มาไว้ทางนี้แล้วครับนี่เล็งดีๆเล็งดีๆ ใช่ไหม โอเคมันจะตรงกันละอันนี้เก็บก่อน ผมไม่รู้จะไปไว้ไหนโอเคก็ได้ฟาร์มผึ้งมาว่ะกูบูชาผึ้งเลยนะมันไม่ได้นะโกรธกูแบบกดโกรธเลยเอาที่นั่งผึ้งไว้ตรงนี้ไปไหนไว้นี่ก็ได้ไว้นี่แล้วก็นำเด็กมาไว้นี่ ชิบน้องขึ้นไปนั่งก่อนน้องพี่ไม่ได้โกรธอะไรเครื่องเลยมึงขึ้นไปนั่งก่อนไปนั่งทำที่อะไรข้างบนนู่น What the fuck ลอยทำไมวะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ทำไมเด็กมันลอยอ่ะ เราจะเอาทำการเอาไอเหมือนตะเกียงผึ้งมาไว้ตรงนี้หนึ่งอันเอาไฟติดให้มันได้ไหมโอเค หมุนหัวมันลงไปได้ไหม เฮ้ยได้อยู่นะเรียนกิฟต์แหละแล้วก็นำเสาทุกอันมาตกแต่งตรงทางเข้านี้แทน เฮ้ยเมียวกูแม่งลอยเฮียเนี่ยผมจะหยิบของตกแต่งชิ้นนี้ไงชิบหายละโอ้พี่ชายไม่เก็บหมดเลยอะโอ้เข้าแล้วออกยาก เข้าแล้วออกยากอ่ะช่างมันผมทำใจไว้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้ใส่ก็ใส่สุดวะโอเคแล้วเราจะตกแต่งอะไรดีอะไอฮันนี่นี่ผมก็ไม่รู้จะเอามาติดอะไรด้วยสิ โอ้ก็ติดได้นี่แต่ไม่รู้ทำไมทรงมันเป็นอย่างนั้นนะก็ผมติดฮันนี่ครอมมันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งโอเคผมว่าสวยละอย่าไปทำอะไรปรุงแต่งมาเลยแล้วเราก็จะทำการใช้ที่ยกสวนยกพวกดอกไม้มาไว้มุมนี้นี่ อีกทีแล้วดอกไม้ผมแม่งเท่ากันได้ไงเกินไปเทียนไปตรงนี้ได้ปะเทียนมุมนี้มันดีด้วย สวย ขอบคุณครับอันนี้เท่ากันเลย โอเคแล้วเราก็เอาไม้พุ่มมาตกแต่งมุมนี้ โอเคเฮ้ยวางเข้าไปใกล้ๆหน่อยขอบคุณครับแล้วก็อีกอันนึงมุมนี้ เฮ้ยโคตรสวยอ่ะสวยอยู่นะการตกแต่งแบบธีมน้ำผึ้งหวานๆอมแบบอมเบาหวานเลยอ่ะดูดีดูดีโอเคนี่แหละคือทั้งหมดของอัปเดตนี้แล้วนะครับผมส่วน EP นี้ไม่มีไข่มาเปิดให้ดูนะเพราะว่า <laughs> กูยัง cooldown ไม่เสร็จเลยอันเก่ายัง cooldown ไม่เสร็จแล้วแบบเนี่ยอันใหม่ผมจะทำยังไงอะอันเก่ายัง cooldown ไม่เสร็จอันใหม่ผมก็ยังวางไม่ได้ไม่อยากซื้ออะแต่นี่ยังเสีย Robux ไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าคือใครอยากสนับสนุนให้ผมเสีย Robux เยอะๆก็สามารถกดสมัครสมาชิกช่องได้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวกูขายเลย ก็โอเคนะผมว่าโซนนี้ค่อนข้างสวยนะเนี่ยโอ้ โอเคผมว่าคงถึงเวลาแล้วครับตอนนี้ก็ ผมคงจะต้องไปแล้วแหละสำหรับใครที่คิดว่าการออกแบบ โซนหวานๆฉ่ำๆเบาหวานขึ้นอย่างเงี้ยมันดูดีก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับผมดูคลิปแล้วก็ทำตามนะครับถ้าคุณมีอุปกรณ์พอสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมกันด้วยนะครับผมมีอะไรมาอัปเดตผมจะรีบลงคลิปให้เร็วมากที่สุดที่จะทำได้แล้วผมงั้นบ๊ายบายครับ ลาจากกับบักลาจากกับบีเอกนะครับ